สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่าน วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของอาจารย์ปัญญางวดก่อนนี่ก็เข้าไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละอันนะคะ แนวทางเลขแม่ได้มานะคะ แต่ให้ดูของอาจารย์ปัญญาก่อนนะคะ อาจารย์เพิ่มเติมนะคะ มันก็อยู่ในชุด 3 ตัวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าตัวนี้มันก็เข้าแต้มด้วยนะคะ เอาเผื่อฟลุกได้ 3 ตัวตรงอีกนะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้า 3 ตัวตรง ว้า ช่วงนี้อาจารย์มาแรงแซงทางโค้งนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะมีเลขแม่ได้มา แล้วก็สูตรหลานเพิ่ม หลานจับ 4 ตัวให้แล้วนะคะ จับ 4 ตัวให้นะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ให้ FC ที่เพิ่งเข้ามาติดตามได้ดูก่อนนะคะ ว่างวดเก่ามันเข้านะคะ เข้า 3 ตัวตรง อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ อาจารย์ให้ 78 เนาะ 78 ค่ะทุกคน 78 ฟัน 8 ค่ะ เสียงดังฟังชัดดีไหมเนาะนะคะ 71 74 75 80 83 84 นะคะ เน้น 83 แล้วก็ 84 นะคะ 083 084 581 นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยค่ะ 083 084 นะคะ 381 183 แล้วก็ 184 นะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ วันนี้ 77 88 นะคะ อาจารย์บอกว่าระวังไว้ ฟัน 8 นะคะ ทุกคน ตัวที่เพิ่มมาคือ 381 นะคะ แต่มันมีในนี้อยู่แล้วนะคะ มันมีในชุดนี้อยู่แล้ว เอานี่แหละค่ะ ใครไปหกหางเลยก็ไม่ซีเรียสนะคะ เอาลองดูเด้อจ้ะ เผื่อชอบนะคะ ทุกคน ถ้าชอบค่อยติดค่อยตามนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ปังอีกนะคะ สามตัวแตกอีกนะคะ เอาลองไว้ค่ะ เบิ่งไว้ค่ะ เผื่อมัก เดี๋ยวแคปไว้ดูนะคะ เดี๋ยวก็หาว่าหวยออกบ่เห็น หวยออกจังลงอีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แอดก็ลงให้นะคะ เชื่อไหมคะว่าคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ของอาจารย์ปัญญานี่รอบที่ 4 รอบที่ 5 แล้วนะคะ ของหลานก็เช่นเดียวกันนะคะ ไผว่าบ่เห็นนี่แอด โอ้ย เอาเบิ่งกันเอานะคะ เราเห็นเฉพาะงวดที่ไม่ถูกบ่ค่ะ <laughs> FC ว่าเอาสู้ๆ จ้ะแม่จ้ะ บุญพาวาสนาส่งเนาะ มีโชค มีบุญ มีวาสนารวมกันก็คงได้เฮกันละค่ะ คืนนี้นะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ ลองเบิ่งค่ะทุกคน อาจารย์ก็ให้ด้วยใจนะคะ คนทำให้ด้วยใจค่ะ จะผิดจะถูกยังไงก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ มันก็จะมีผิดหวังสมหวังบ้างนะคะ เป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าเผลอไม่ได้ ของอาจารย์ปัญญานี่สามโตแตกโลด เผลอบ่ได้ค่ะ จังหวะคนซ่าแน่เนาะ ภาษาบ้านเฮานั่นนะ คนซา คนซ่าบ่คะ <laughs> เว้าบ่ถูก เงียบแน่จักหน่อยสิลอยมาอีกแล้วเด้ สามตัว เราต้องจอบไว้ค่ะ จอบไว้เนาะ เป็นจังหวะนะคะ จังหวะดวง จังหวะสูตร ก็ขอให้สูตรเดินดีนะคะ ช่วงจังหวะสูตรเดินมันก็ปังปุริเย่นะคะ ช่วงจังหวะสูตรดรอปมันก็มีเนาะทุกคนเนาะ แต่ความหวังหมู่บ้านนะคะ อ้าว ลองเบิ่งค่ะ ไปเบาๆนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ถ้ามักกะอัดโลดค่ะ มีสูตรแอด สูตรอาจารย์ปัญญา สูตรหลานนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สถิติตัววิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดนะ ลองดูค่ะ ลองดูเบาๆนะคะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อย เอานี่เนาะทุกคนเนาะ สามตัวนะคะ เผลอไม่ได้จริงๆนะคะ แคปเอาเด้อ นี่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเพิ่มนะคะ ตัวเพิ่มมามันก็มีอยู่ในนี้แล้วล่ะค่ะทุกคน มันไม่ใช่คู่เพิ่มอะไรหรอก อาจารย์บอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวเข้าแต้มนะคะ มีแต้มเพิ่มอีกหนึ่งตัว แต้มหยังเลยเนี่ยนี่ 9 หวยแอดมีอยู่บ่ แต้มหยัง แต้ม 2 บ่ดิ หวยแอดมีบ่เนาะ 381 ไม่ได้ดูเลยนะคะทุกคน ยังไม่ได้เก็งของตัวเองนะคะ รีบอัดคลิปให้ FC ก่อนนะคะ มาดูสูตรอันนี้แล้วก็มาดูสูตรหลานก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้สามแนวทางนะคะ เดี๋ยวเลขแม่ได้มานะคะ เอาไว้ทีหลังเด้อนี่ เอาไว้ให้ FC ดูทีหลังนะคะ อันนี้สูตรหลานนะคะ ก็ให้ดูก่อนเนาะ นี่คือของสูตรหลานค่ะทุกคนนะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ นี่งวดก่อนก็ 238 นะคะ กอดคอกันมาเองสี่ตัวเลยนะคะ ในเด่นบนเด่นล่าง งวดก่อนนี่น่าเสียดายสลับกันนะคะ บนล่างค่ะทุกคน นางมี 892 นะคะ 892 โอ้ 92 คืองามแท้ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ ให้ 92 นะคะ มา 62 เนาะ มีทุกตัวก็ยังว่ายกเว้นตัวออกนะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ เจ้าแม่นะคะ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยได้ซื่อนี่นะคะ มั่วทั้งนั้นวะติ <laughs> เดาค่ะ มันเป็นการเดานั่นแหละค่ะทุกคน ภาษาบ้านเฮาก็โอ้ย เดานะ ภาษาทางการเพิ่นก็เอิ้นว่าสูตรค่ะ เทคนิคทางการแพทย์ประมาณจังซั่นล่ะค่ะ เราก็เรียกว่าเดาล่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าเดาค่ะ เดาเนี่ยฝันเนี่ยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ มักนำกะอัด มาดูงวดนี้นะคะ เจ้าแม่ให้ตัวไหน โอ้ย ลืมให้ดูค่ะ ขออภัยค่ะ เจ้าแม่ก็ช่วงไหนปังก็ปังปังนะคะ ช่วงไหนพังนี่ยับเยินเลยนะคะ FC เอานี่นะคะ เจ้าแม่ให้เพิ่มนะคะ ทุกคน เจ้าแม่ให้ 14 นะคะ งวดนี้นะคะ ไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ วันจันทร์นะคะ จักสิมาแนวใด 16 17 13 10 นะคะ 46 47 43 40 14 ค่ะทุกคน สามตัวบนนะคะ 614 714 314 014 ชุดสี่ตัวนะคะ นี่นางลืมจับให้ว่าซานนะคะ เจ้าแม่ไปแล้วค่ะ ขึ้นเครื่องแล้ว เมื่อวานนี้ตกเครื่องนะคะ วันนี้ขึ้นเครื่องได้แล้วนะคะ 1470 นะคะ 1470 เด่นบนนะคะ 6194 นะคะ เด่นล่างนะคะ 08 นะคะ 0853 โอ้ย เลขวันที่คือสวยแท้ เอา แอดนึกว่านางมี 24 นะคะ แอดเล็ง 24 ไว้อยู่ได้นี่ แอดว่าสิจับ 24 อยู่ในตารางมีไหมเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนก็เป็นสูตรหลานนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน อันนี้ก็สถิติเด่นบนนะคะ เด่นบน 6194 เด่นล่าง 0853 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ 6194 นะคะ จะมาตัวไหนเนาะ 6194 อันนี้นะคะ สถิตินะคะ ขึ้นหน้าใหม่แล้วนะคะ เอ๊ะ ทำไมตัวเด่นนางไม่มี 2 สักอันเลย เอา แอดเห็นอันเลขแม่เพิ่นให้เพิ่นได้มาค่ะ ไปสอมาอีกแล้วค่ะ ไปถามมาอีกแล้ว <laughs> เวลาถามก็ถามถามนะคะ เอานี่แหละค่ะ เวลามีไว้ดูก็ดูเป็นแนวทางกันไป งวดก่อนนี่เขาให้ 93 นะคะ มา 83 เนาะ แต่เสียดายจ้ะ เอานี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ไอตัวล่างของสูตรหลานนะคะ เดี๋ยวดูก่อนมี 42 ไหม แอดรู้สึกชอบ 42 จังเลยนะคะ เลขวันที่นี้แล้ว 2442 นะคะ จะไปสูตรไหนกันอาจารย์ปัญญา บอกเอาขอให้ปัง โอ้ มีอยู่ในชุดอันนี้อยู่นี่ เอานี่นะคะ ชุดหลักร้อย เอ๊ะ หรือว่า 42 มันจะลงล่างวะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ชุดอันนี้เป็นชุดล่างของหลานนะคะ ชุดล่างของหลานลองจับเอาเด้อค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ วันจันทร์มันจะเข้าไหมนะคะ 10 บางทีมันมาสลับกันนะคะ หลัก 10 หลักอันนี้นะคะสำหรับท่านที่ชอบจับเองนะคะ ชอบดูเป็นแนวทางนะคะ บางท่านชอบเก็งเองเนาะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนเราก็มีหลายสูตรหลายชุดหลายอันซะเหลือเกินนะคะ เจ้าที่ก็ให้ 850 พุ่นนะ โอ้ย เลขไปคนละทิศคนละทางเลย อ่ะ 8 เจ้าที่นะคะ ชนอาจารย์ปัญญาอยู่นะคะ 8 เจ้าที่นะคะ ทุกคน อ่ะ มาดูเลขแม่นะคะ เลขแม่ได้มานะคะ เลขแม่ได้มาเนาะ เอาเม็ดเดียวแอดบอเอาเม็ดเดียวเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะคะ เอาเลขแม่ได้มานะคะ ทุกคนนี่นะคะ เลขแม่ได้มางวดก่อนนี่เขาเน้น 93 นะคะ ออก 83นะงวดก่อนให้ 93 เน้น 9339 นะคะ หวยออก 238 นะคะ 62 เอ้ยแต่อ่อนสอนกองอัญญะอยู่ค่ะ นี่นะคะ งวดก่อนนี่ไม่เข้านะคะ ทุกคน เออ ลองดูค่ะ ทุกคน 93 เพิ่นมักหลายเจ้าของเลขเพิ่นก็ใส่ว่าสั่นแล้วไม่มานะคะสงสัยจะไปรัฐบาลไทย 93 90 96 นะคะ หวยออก 238 เนาะแต่เสียดายค่ะจ้ะเราเน้น 93 เลย แม่ว่าเราอัด 93 หรือมันจะตามตูด ถ้าเอามาดูงวดนี้นะคะ เขาได้ตัวไหนกันมานะคะ งวดนี้นะคะ นี่แล้ว โอ้ย แอดมักนำเพิ่นอยู่เด้ค่ะ โอ้ย แต่ว่า 62 ตัวเก่ามันจะออกอยู่บ่ค่ะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเด้อ รัฐบาลไทย เอ้ย ลาวพัฒนาค่ะ เกิดขึ้นได้หมดนะคะ แต่แอดชอบ 24 นะคะ เพิ่นให้นะคะ 26 23 27 ค่ะ 26 23 27 นะคะ ทุกคน 26 23 27 ให้ 2 ค่ะ เขาชอบให้ตัวเดียวนะคะ ชอบให้ตัวเดียว เพิ่นสายวิ่งค่ะทุกคน เขาชอบวิ่งกันนะคะ ทุกคน จับคู่เขาก็จับให้แค่นี้แหละค่ะ 26 23 27 ใครชอบยังไงก็ดูนะคะ เพิ่นวิ่งบนเด้อค่ะ สายวิ่ง เพิ่นมักวิ่งค่ะ วิ่งบน โอ้ วิ่งบนบ่ แอดคือมี 2 บ่ แอดคือเด่นสูงแท้ แอดเด่นสูง แอดเด่นสูงอยู่นะคะ เขาวิ่งนะคะ เขาชอบวิ่งค่ะทุกคน เขาไปวิ่งกัน วิ่งเน้นบนนะคะ ทั้งไทยทั้งลาวเลย เพิ่นมักวิ่งเน้นบนเนาะ 2 เพิ่นจับคู่อย่างนี้แหละค่ะทุกคน ลองดูเด้อ เผื่อชอบด้วย 26 23 27 นะคะ 662 237 278 นะคะทุกคน 3278 2372 โอ้ย ถืกใจอีสอยแท้ 32 มันสิออกอยู่บ่คะ <laughs> โอ้ย อย่าตั๋วแอดหลาย แอดก็ตามเหลือเกินนะคะ 32 แต่แอดรู้สึกชอบ 24 นะคะ เห็นอยู่ รู้สึกชอบ 24 นะคะ ส่วนตัวเลขวันที่สวยๆ เนาะ มันเป็นตะคือบ่จ้ะ ลองเบิ่งเด้อ สวยๆ ได้เลขวันที่ 24 สวยนะ 24 นะคะ เพิ่นให้ 2 ค่ะ เดี๋ยวแอดไปจัดเพิ่ม 24 แอดอยู่ รู้สึกชอบนะคะ ชอบ อันนี้นะคะ สูตรของอันนี้ค่ะ สูตรของแม่ได้มา ไม่มีสถิตงสถิติหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ได้ตลอดนะคะทุกคน บางครั้งแม่ก็ไม่ได้ไปเอาตลอดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ว่างค่ะ แม่เฝ้าเลข <laughs> ช่วงนี้แม่แอดว่างนะคะ เฝ้าอยู่หั่นล่ะค่ะ เอามาดูสูตรเม็ดเดียวของเราบ้างนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรางวดก่อนนี่ก็เข้าไปที่ 6 เนาะ เม็ดเดียวนะคะ เอาของอาจารย์ปัญญาเอาวางไว้ตรงนี้แหละค่ะ เอาไว้ให้ FC ดูนะคะ เดี๋ยวเพิ่นว่าบ่เห็นอีก เดี๋ยวก็ว่าแม่นหลังหวยออกอีก โอ้ย แอดก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ กับ FC ก็ได้ ก็ยังว่าอย่าด่าหนูหลาย หนูสำนึกผิดบ่ทัน หนูก็ลงให้เบิ่งคู่อันคู่แนว แต่ว่าไอ้เวลาที่หวยออกนะคะ FC จะบอกว่าถูกทุกสูตร คือเราแคปนะคะ <laughs> แอดก็แคปเฉพาะสูตรที่มันถูกนะคะ ไปลงให้ดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนถูกบ้าง สูตรไหนไม่ถูกก็ไม่ได้แคปไปลงนะคะ ไปลงให้ในชุมชนให้ FC ดูเนาะ FC ก็บอกว่าเข้าทุกสูตร เอาแอดก็เข้านะคะ เพราะว่าแอดแคปแต่สูตรที่มันถูกนะคะ ไอ้เรื่องของเรื่องสูตรมันก็เข้าของมันแหละค่ะ แต่ว่าเราจะถูกตามสูตรไหมนะคะ ทุกคน ก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคน ว่ากันไปแล้วสูตรมันก็เข้าอยู่หั่นแหล้ว แต่เฮาหันซื้อบ่ถืกค่ะ แล้วแต่สูตรจะทำไปนะคะ ช่องนี้นะคะ ต้องพกดวงมาด้วยนะคะ เอาเม็ดเดียวของเรานะคะ ทุกคน เม็ดเดียวของเรางวดนี้ให้ไปที่ 6 เหมือนเดิมนะคะ สตาร์ทที่ 62 63 64 66 65 66 นะคะ 65 66 เนาะ งบน้อยให้ 67 68 นะคะ 67 68 678 6789 เลขคือสูงแท้ โอ้ย งวดก่อนให้ 657 ก็งามอยู่เด้ เอามาดูนี่นะคะ สติอันนี้นะคะ นี่งวดก่อนนี่เข้าไปเนาะ ก็คงได้เห็นเนาะ โอ้ งวดก่อนแอดให้ 657 นะคะ งวดก่อนให้ 657 มันออก 62 เนาะ นี่ 6578 นะคะ โอ้ คือสวยแท้ 6578 สวยอยู่เด้ งวดนี้ให้ 6789 นะคะ ทุกคน นี่สถิติเม็ดเดียวก็มีให้ดูนะคะ เดี๋ยวบ่เห็นเม็ดเดียวอีกเนาะ โอ้ มันหลายคลิปค่ะ ดูเอาเลยเด้อค่ะ เข้าไปหน้าช่องทุกคนแล้วก็เลื่อนดูเลยค่ะ ชอบคลิปไหนตัวไหนนะคะ นี่นะคะ สตินะคะ สติของเราเราก็มีให้ดูตลอดนะคะ แต่บางทีมันหลายคลิป FC อาจจะไม่เห็นนะคะ ก็เลื่อนดูเด้อ จะเลื่อนดู ส่วนมากในชุดสรุปเราจะมีเกือบทุกสูตรเลยนะคะ แอดก็จะสรุปให้ไวนะคะ บางท่านก็เข้ามาไม่เห็นคลิปเนาะ เพราะว่าแอดส่วนใหญ่นะคะ เราจะลงคลิปที่ช่องนะคะ บางทีพวกช็อต พวกชุมชน บางทีก็จะลงให้หลังหวยออกนะคะ จะเป็นพวกหลังหวยออกมากกว่านะคะ เอาลงว่าสูตรไหนเข้าบ้าง บางทีก็อารมณ์ดีก็ลงค่ะ นึกออกก็ลงนะคะ แล้วแต่อารมณ์แอดค่ะ <laughs> นึกออกก็ลงค่ะ แบบ คือเราไม่ได้ไปลงในนั้นตลอดนะคะ จะเน้นลงเป็นคลิปในช่องมากกว่า มาดูเอานะคะ ไลฟ์สดเหรอคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยกล้าไลฟ์นะคะ แอดกลัวโดนปิดช่องนะคะ โดนปิดช่อง อันคนสร้างช่องสำรองก็ว่าถ้าอนุมัติ อนุมัติหยังบุค่ะ โอ้ย เห็นแอดปึกก็จะแม่นตั๋วแต่แอดเด้ อันคนเฮ็ดช่องให้แอดก็ได้ ช่องสำรองนะคะ กันตาย ถ้ามีช่องสำรองนี่จะไม่กลัวเลยนะคะ จะไปไลฟ์สดเลย แต่อันนี้ยังช่องสำรองยังไม่ได้นะคะ ช่องสำรองยังทำไม่ได้ จักติดอีหยังล่ะผู้ติดก็ได้จ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอ เอา 381 นี่แคปเอาเด้อ ของอาจารย์ปัญญาค่ะ หวยออกอะไรก็มาบอกได้นะคะ หวยออกอีหยังก็มาคอมเมนต์บอกแอดแหน่เด้อ แอดสิปิดเครื่องค่ะ <laughs> โอ้ย สามบิลละข่อย ตัวนั้นก็มัก ตัวนี้ก็มัก นี่ 24 แอดสิจัดอยู่เด้ แอดมักค่ะ 24 เนาะ เพิ่นให้ 2 โอ้ ข่อยก็มักคู่ตัวแล้ว ตัวใดข่อยมักมันสิออกบ่บุ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ รวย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 